อึ๊บ โอ้ โอ้โห ปลาดุกครับพี่น้อง ตายพี่น้องเอ้ย บักแง่เลยครับตายปะนี่ โอ้แข็งแล้วครับเรียบร้อยครับ เออนะครับเบิ่งป่านักการครับ เบ็ดซะเก้าหลัง เบิ่งเปิดตัวปลาดุกปื้ยแต่ขี้เดียดครับสามตัว มกหม้อ นะครับมีปลาอย่างนี้วันนี้ปลากระแยงไง หลายตัวครับปลาแยงปลาเสี่ยมกับปลาดุกครับตัวมันตาย หิวเขาแล้วหิวเขาแล้ว พี่รถเด้อ โอ้ บักไงเลยครับคุณนะ นี่ครับผลงานรอบเด็ก รุดตัวนึงนะครับปลาดุกเนาะ แต่ว่ากลับมาแก้เมื่อใดอีกปลาดุก หลังติดกันครับติดคู่ด้วยครับหลังนี้ครับติดสองแต้มครับผม ครับผม สวัสดีบรรยากาศตอนแรกครับ มาเมื่อนี้ ยามเพชรครับ นี่ใส่เบ็ดเงี้ยเดียนนะครับใส่ซองไม้ ไม้นี่ที่ใส่นี่สีมะกูแล้วครับเพราะว่า ได้ใส่อยู่ ประมาณสิบห้าหลังมันไม่หมองใส่ครับเอาทีมงานพูนอยู่ทางพุ่นครับ ไปไกลพุ่น ละ <laughs> ไม่เห็นเอาไกลจะใส่บุรสิบหลังมันนี้ได้พากันไปใส่หมองไม้ มาที่นี่ครับ มันบ่คือนะครับ ใส่ทิ้งไว้ละเลยมายามเบิ่ง สิกู้กลับคืนไป ใส่ทางไม้เก่าครับ นี่ครับหลังแรก หล่อนเลยครับหลังแรกนี่หล่อนครับ <laughs> ไปเดี๋ยวกลับมาจึงจะเก็บทีเดียวครับ <laughs> โอ้ย ยางแต่ลุยไปเลยนะครับ จะคือปะ <laughs> จะคือไหม นะครับ อันนี้ก็หล่อนครับโอ้พี่น้องเงียเดือนนะครับเหมือนที่ใส่ หล่อน <laughs> หลังนี้ เงียก็ ยังอยู่คือเก่าครับ <laughs> เอ้ย จะคือไหมมันจะคือไหม มันจะคือไหมเล่า อันนี้ก็หล่อนครับ <laughs> ทางนี้ก็ร้อนครับ <laughs> สามหลังสุดท้ายเฮาจะเป็นจังได <laughs> อีกฝั่งหนึ่ง น่าจะคือกันแหละครับพี่น้อง นี่ครับหล่อนครับผม เด้อ ครับอีกสองหลังนี่ กลับไป จะเป็นจังได แล้วนี่ หล่อนครับ เบิ่ง หลังนี้ปลาครับใส่ไปในปลา หลังนี้คือทางนี้ โอ้คือกันครับพี่น้องเอ้ย บ่ได้จักแต้มครับไม้นี่สมกับมากูอยู่ครับ <laughs> เอาครับสิเก็บเบ็ดให้มันเรียบร้อยครับผม ครับผมเข้าไป ไม้เมื่อกี้นี่สิบหกหลังบ่ได้จักแต้มนะครับมาเบิ่งไม้หม่องเฮาพักนะครับ นะพักนี่ เป็นจังได โอ้หลังนี่มีอาการบ่รู้สิอยู่บ่ครับ เตี้ย นั่นนะครับ มันนี่ไปโอ้ น่าสิเป็น ปลาดุกครับ เตี้ย ยังบ่เนาะพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวเด้อ อึ๊บ โอ้ โอ้โห ปลาดุกครับพี่น้อง ตายพี่น้องเอ้ย บักแง่เลยครับตายปะนี่ โอ้แข็งแล้วครับเรียบร้อยครับ แต้มแรกเข้าครับ <laughs> เอามันมานครับพอได้เห็นกับเขาครับผม หลังแรกก็มานเลยครับ ครับผม หลังแรกเขาก็ได้การเลยเนาะครับ <laughs> แต่ว่าสิยามหลังไป มันหลอนมันยังเขาจังสิกลับมาสามทีเดียวนะครับนี่ หลังนี้ก็ หลอนครับ หลังนี้ โอ้หลอนดีนะครับหลอน <laughs> ป่ายังเนาะคือบ่อยู่หลอนแบบบ่มี แบบว่าบ่มีดึงนะบ่มีแบบดึงนุ่มๆนั่นน่าจะเป็นปลาน้อยตอดนะครับ นี่ก็หลอนครับ โอ้ย ยังไงเฮา นี่ก็หลอนครับ <laughs> เฮ้ยคือ หลังแรกส่งคือขนาด ไปเบิ่งหลังนี้ดู เออเออมาลมลมลม อันนี้ก็ หลอนครับ ว้าหลอนสุดหลังครับพี่น้องครับโอ้ย สามเงี้ยครับผม <coughs> หลังจากเข้ามาขั้นแรกมา มิดจิลีเลยครับบัดนี้ โอ้หลอนสุดหลัง ครับ หลังนี้ก็หลอนครับผม <laughs> ได้การเลยเปลี่ยนเงี้ยแทบทุกหลังครับ ครับ ไก่เทียงหน้าเพิ่นมากับเฮาครับ <laughs> ใส่ไปทีหลังนึงโอ้ไม่ดึงไม่ดึง ไม่ดึงครับ ผ่านยังเนาะไม่ดึงคอยเด้อ ท่านได้เห็นตัวมันอยู่ครับ กล้องก็มั่ว มันก็ป่ายังกล้องก็มั่วๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บแต่ว่าไม่ดึงอยู่ โอ้ ปลาเข็งครับปลาเข็ง ปลาเข็งปลาเข็ง นี่ครับปลาเข็ง อ๋อเด็กกับเขาเติมกันครับผม นี่ครับผม <laughs> ได้การครับได้การ <laughs> ครับผม พยายามล้างได้ก็ หล่อนสุหลังครับ <laughs> บ่มีหลังใดว่าสิบ่หล่อน หล่อนคักหล่อนแน่ครับโอ้นะ ตอนนี้ก็หล่อนครับโอ้ย ไม่ได้แต่เปลี่ยนเงียครับผมเว้ย <laughs> ล้างได้ก็หล่อนคักหล่อนแน่ครับพี่น้องเอ้ยหล่อนแบบ แบบก็ยังมันมันดึงพอได้รุ่นอยู่ครับพอได้พันหญ้าพันหยังพอได้ว่าปลากินอยู่ โอ้ หลังนี้บางขั้นเบ็ดครับพี่น้อง บางบางขั้นเบ็ดครับ เบ็ดโน้มลงไปเลยครับ ดูปลาหยัง บางดีๆดูห้อง มันจะเป็นปลาหยังครับ ปลาเขาแตกเลยพี่น้องเอ้ย ปลาหยังเนาะ โอ้ ไปลงคนเขาดิ นี่เขาเขาจะมุนซะเนาะ หลุดซะเนาะพี่น้องเอ้ย ท่านได้เห็นอยู่ครับว่าปลายัง เออหัวซักหัวซักคนหัวซัก โอ้ตัวตัวตัว ปลายังวะ ค่อยๆ ออกก่อน ปลาเขาเขาเจ้าครับ อย่างท่านบอกให้ โอ้ กำถือแล้วครับ ปลาคอครับปลาคอ <laughs> กำหมดเลย โอ้พันคักพันเนี่ยพี่น้องเลย นะ นี่ครับตัวปลาครับโอ้ได้การนะครับ เตรียมที่สามครับเตรียมที่สาม นี่ครับตัวปลาครับพี่น้อง โอ้ย ประมาณสามขีด ครับนี่สามขีดเลยครับ ได้การเลยครับ เฮ้ย เขาแค้มปาก ไม่ได้เขาตาครับ เขาแค้มปากเนาะ อืมคือบออกเนาะบัดนี้ เอาเรียบร้อยครับผม นี่ครับตัวปลาครับ นี่เรียบร้อยครับ <laughs> ครับผม หลังนี้มีอาการครับ โอ้ ปลาเสียมครับปลาเสียม ปลาเสียมครับปลาเสียม มามามาโอ้ขึ้นมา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  ใช่ละ พันหญ้าเมียบอกว่าหญ้าสูงไรครับพี่น้อง นี่ครับใกล้ๆครับ ตัวปลาเสื่อมครับ โอ้ได้การนะครับผม นี่พอได้ใส่กับเขาเนาะครับ กินเลือกพร้อม <laughs> เอาเดี๋ยวปวดก่อนนะครับ ไปเลยครับได้เบ็ดอยู่ประมาณ สามสี่หลังได้ปะ ประมาณนี้แหละครับ ประมาณสามสี่หลัง โอ้ นี่หลังแรกครับที่เงียยังอยู่คือเก่า <laughs> เปลี่ยนไปได้ ส่วนหลังนี่หลอนมัดครับ หลังนี่หลอน เดี๋ยวเขาจะยางมา ใส่นะเพราะว่ามันเหลืออยู่ พวกกี่หลังครับ เหลืออยู่สองหลังครับ เอา อันนี้ก็ หลอนครับอันนี้หลอนครับ หลอนครับ เอาไปอีกหลังสุดท้าย สุดท้ายแล้วครับ แม่นบ่ล่ะไม่แม่นหลังบางอย่างบ่สุดท้าย <laughs> โอ้พี่ครับหลังสุดท้าย ปลาอยู่ให้เด็กหลังนึงอยู่นะโอ้เงียอยู่คือเก่าครับ อ่ะ ไปเสียบเงียขึ้น นะครับแล้วก็จะย่างกลับขึ้นไป ย่างรอบกลับขึ้นเนาะว่าที่มีจักแต้มให้เฮาเบิ่งบ่นะครับ <laughs> ไปครับ <laughs> ครับ ขายามครับหลังสุดท้ายครับ นี่ ปลากระแยงบ่ครับโอ้ตัวบักแง่ครับปลากระแยงครับ เจ้า ตัวใหญ่ครับปลากระแยงตัวใหญ่อึ๊บ ว้า เพิ่งกลับมาเบิ่งมาเบิ่ง ใหญ่ส่ำใด โอ้โห ครับ บักใหญ่เลยครับ นี่ ได้การครับพอได้ครับเขาเต็มกันครับผม นี่ครับผลงานที่เราได้นะครับ ได้มานี่ นี่ หลับนี่ครับได้ ปลาคอ ตัวใหญ่ครับประมาณสามขีดห้าสี่ขีดกับปลาดุกเต็มแดกเงาแดงครับตัวใหญ่ตัวงามครับเหลืองหุ้ย ครับปลาเสี่ยมครับ ปลาเสี่ยมปลากระแยงนะครับ ปลาเค็งกระทั่งนี่ครับ <laughs> ได้การนี่ครับพอได้กับเขาวกินเนาะครับผม เดี๋ยวถารุ่นอีกสองคนเนาะครับมื้อนี้มานำ อ่าครูชัยกับนักการนะครับพากันมานอนเล่นทงครับ พากัน เขียนปีไว้เรียบร้อยครับ <laughs> นี่ครับเครื่องเตรียมให้กับเขาครับผม อ่ะแจ้งถารุ่นพระท่านได้ขึ้นมานะครับพระเพิ่นสิพากันมานบ่ครับผม เออนะครับเบิ่งป่านักการครับ เบ็ดซะเก่าหลัง เบิ่งปนตัวปลาดุกปื้ยแต่ขี้เดียดครับสามตัว อันนี้ เพิ่นมีเงียปลาเข็งมานำครับปลาเข็งหน่อยเพิ่นได้ปลากดเพิ่นใส่น้ำห้วยพุ่นน่ะปลาเสี่ยม สามตัวสี่ตัว อู้ยเพิ่นหมานครับ <laughs> ประมาณแต่เจ้าของ <laughs> ได้การเลยครับ
ตัวนี้ใหญ่เลยปลาดุก
โอ้เบิ่งป่าคู่ใส่ครับว่าจังนี้ อี แต่ขี้เดียดแท้ คุณนะ ปาด
เอ้าบ่ได้ปน
อู้ปลากระแยงตัวนี้แม่
โอ้ดุกพอกดตัวนี้ไหม กินปลากินปลาเค็งไหม
เฮ้ยพอดีเลยครับเขาเลยครับ
แล้วก็เขาเย็น
เออ
ปลาอยู่ว่านุ่ม
ไป
กี่ตัว มกหม้อครับมื้อนี้มกหม้อ
ถ่ายคลิปนี่ผมบ่ได้มาง่ายแหละตึ๊บตับตึ๊บตับตึ๊บตับ
มกหม้อ นะครับมีปลาอย่างนี้วันนี้ปลากระแยงไง หลายตัวครับปลาแยงปลาเสี่ยมกับปลาดุกครับตัวมันตาย หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว ทีมงานครับนักการครับ มื้อนี้เพิ่นหมานครับ เมียบ่ให้ยังก็เมียยังก็
เมียบ่ด่า
เมียบ่ด่า
ขึ้นบ้านอย่างเสือ
ขึ้นมาอีกเสือ กูใช่คือกันครับว่าเมียบ่ด่าครับ คือกันคือกัน ครับผม หลังจากเข้า กินข้าวเรียบร้อยครับ มายามปลาครับ รอบนี้ รอบเด็กเลยครับเด็กแห้งมันตีสองแล้วครับประมาณนี้แหละครับ อู้ มุนนี่ปุ๋ยเลยพี่น้องป้าเขา ล้างล้างพุ่นก็ถือครับ ล้างพุ่นได้ยินเสียงครับพุ่นข้ามเบ็ดนุ่มๆๆอยู่พุ่นครับ ปาด น่ะลักษณะนี้น่ะจะเป็นปลาคอครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ น่าจะเป็นปลาคอแต่ยันได้ลงเอาอยู่ครับมันมุนแห้ง ปลาเขามันมุนแห้ง เดี๋ยวเบิ่งครับปลาเนี่ย ปาด โอ้เนี่ยติ๊กเลยพี่น้อง โอ้ ปาด โอ้ พี่หลุดเด้อ โอ้ บักไงเลยครับคุณน่ะ ปาด ตัวนี้ไหม โอ้เดี๋ยวเนาะ ปลาเขา โอ้ เดี๋ยวเนาะยังสิออกครับพี่น้อง ถึงมาเลยครับ ขั้นครับขั้นเนี่ยพี่น้องเอ้ย เอ้ยออกเลยครับ พันจะพันไปไล่ได้ เอาค่อยๆดึงขึ้นครับ โอ้ต้นเขาเพื่อนเอกให้ซะเนาะ <laughs> นี่ครับพี่น้อง อู้บกเอบเลยครับบกเอบ อึ๊บ โอ้ แปรโลครับตัวนี้ โอ้ย งามครับพี่น้องเอ้ย งามไหลงามไหล นะ โอ้ เฮียเฮียเดือนทำงานหลังแรกอยู่แล้วครับ หลังแรกอยู่แล้วหลัง มารอบกวนนี่ก็ถือ ปลาดุกเนาะครับโอ้โห เบ็ดเกือบง่างครับ นะ เอาเอาถุงครับ ครับเอ้ย ในการเลยครับ ในการเลย นี่ครับผมปลดปลาได้แล้วครับเสียไปไหมครับ เข้ามาเบิ่งหลังที่ว่า มีอาการนะครับ ก่อนอย่ามันหลุดครับ เพราะว่าใส่เบ็ดดวงหน่อยครับ ไม่ได้ใส่เบ็ดดวงใหญ่ <laughs> เบิ่งก่อน ปลาเอียง โอ้ย ปลาดุกพอครับ ผมก็ว่านปลาดุกแล้วครับนี่ ว่านปลาดุกแล้วครับ โอ้ อีหลีครับปลาดุก อุ๊บ ว้ายหลุดซ้ำพี่น้อง นั่นหลุดอีหลีครับ ว่าหรือตัว <laughs> หลุดซ้ำเกี่ยวหญ้านะครับเกี่ยวหญ้านี่หลุดเลย นี่ครับโอ้เสียดายครับ หลังนี้ ถือปลาเสี่ยมครับ นี่ครับตัวปลาเสี่ยมครับ <laughs> อย่าว่าหลุดอีกเด้อของยาปลาดุกใหญ่หลุดไปแล้ว มามามา นี่โอ้ ใส่สวยครับตัวนี้ใส่งามอยู่ครับตัวใหญ่อยู่ครับ นี่ ได้การครับผม ครับ ไฟก็สิหมดครับโอ้ต้อง ไฟหัวโค้งก็หมด หมูบเลยครับแต่ว่าบ่ติ่งพี่น้อง จักสิอยู่บ่อยู่ขั้น ขั้นจมลงไปปลายน้ำนะครับ ปลายจมเลย สิอยู่ให้ผมบ่ คือบ่ติ่งครับ โอ้บ่อยู่ครับ ไปแล้วครับ โอ้เสียดายเด้ <laughs> บ่อยู่ครับผม ตามมาเรื่อยๆครับหลังนี้ขั้นโกงครับแต่บ่ติ่งนะพี่น้อง อาจจะอาการแบบเก่าแล้วครับ บ่อยู่แล้วครับบ่เห็นตัวปลา <laughs> ให้เป็นอาการแบบเก่าแล้วครับ โอ้พุ่นเกี่ยวกับเขาอยู่พุ่น บ่อยู่ครับผม โอ้ย เรียบร้อยครับ หลังนี้ใส่ไต้น้ำไหลครับถือปลาดุกครับพี่น้อง ครับตัวปลาดุกครับ โอ้โห ได้การได้การครับได้การ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ก่อเขาเบิ่น หลุดอีกซะเนาะ <laughs> มันสิหลุดครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวปลาดุกครับผมได้การครับ บักเอฟเลยครับผม ครับ หลังนี่ปลาเตี่ยครับ โอ้มูลปุ๋ยครับพี่น้อง ลักษณะนี้เนี่ยจะเป็นปลาดุกเอ้ยปลาปลาคอก็ครับครับ ขั้นเบ็ดครับ เดี๋ยวเอามาลุ้นกันครับ แต่ว่าคือมิดครับคือเป็นดินครับ ไม่มันดินไหม อยู่บ่ โอ้น่าสิรุดแล้วล่ะครับ บ่ดินนะครับ นะ โอ้ น่าสิไปแล้วครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ อยู่เลยครับ โอ้ เสียดายครับเสียดาย ไปแล้วไปแล้วพุ่นนะ ขั้นเบ็ดเบิ่งดวงเบ็ดด้วย ดวงเบ็ดกับปกติครับ <laughs> ไปแล้วครับ เอา ไปที่เก้าห้อง ยันมาไหม <laughs> ยังกลับมาหลังนี้ ตาแดงยังครึ่งครับน่าจะเป็นปลาดุกครับ เนี่ยมันคืออยู่ลึกเลยครับโอ้พันยาแบบเก่าเลย โอ้เป็นตะลุดเถอะเนาะครับ นะ โอ้บักไงเลย บักไงเลยครับ ต้อง ใส่ การลงไปเอาครับ ยาก่อน ยายาสักต้น เดี๋ยวที่มันเกี่ยวของ เอาลองเอามันออกให้หมดครับ มันจะมีประสบการณ์รถมาแล้วของยาเนี่ย <laughs> นี่ครับพี่น้อง อีกหนึ่งแต้มครับ ใกล้ๆครับ ตัวปลาดุกครับ โอ้โหได้การครับ งามงามครับงามงามครับงามแห้ง กำลังเสียเบ็ดหลังนี้นะครับหลังที่เขาปลดปลาดุกเมื่อกี้นะครับ หลังนั่งนานนะครับมีอาการตีงครับ แต่ไฟมันบ่แจ้งเนาะยังไปบ่ค่อยเห็นดอกแต่พาย่างไปเบิ่งครับหลังที่มัน ที่มันปลาดุกมันหลุดหลุดไปรอบเมื่อกี้นะครับ ที่ว่าตีงอาจจะเป็นปลาตอดครับ ตอดว่าโอ้ไม่ไม่อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ เดี๋ยววางของกัน แป๊บนึง ปลาเสื่อมครับพี่น้องมันแม่นบ่ ไฟก็บ่เห็นหุ่งเลยครับ นะครับตัวปลาครับน่าจะเป็นปลาเสื่อมครับ โอ้โหหมื่นหมื่นหมื่น เอานี่ครับ อึ๊บ ปลาเสี่ยมครับปลาเสี่ยมปลาเสี่ยม นี่ ครับตัวปลาเสี่ยมครับอูได้การเลยครับ สวยๆอีกแล้วครับปลาเสี่ยมนี่เป็นแต้มที่สองครับรอบนี้ นี่ครับผลงานรอบเด็ก รุดตัวนึงนะครับปลาดุกเนาะ แต่ว่ากลับมาแก้เมื่อใดอีกปลาดุก โอ้ตัวนี้ท้องบาท เอาได้หา
เออ
หาแต้มครับรอบนี้ หาแต้มรอบบางอย่างก็หาแต้มเนาะเต็มตัวน้อย รอบนี้ได้การครับรอบนี้ หลังติดกันครับติดคู่ด้วยครับหลังนี้ครับติดสองแต้มครับผม นี่ครับ ครับหลังที่มันหลุด เมื่อคืนที่ <laughs> หลุดปลาดุกนะครับปลาดุกหลุดเลยแต่ว่าขากลับมาได้ปลาเสื่อมนะครับหลัง ส่วน หลังนี้เมื่อคืนขากลับมาเขาติดปลาดุกครับ แต่ว่า เสามา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ <laughs> ไปเลยครับขากลับก็ยังเก็บนะครับ โอ้ครับสุดเกือบสุดต้นยูคาป่าทั้งหมดครับ น้ำโขงเลยไปครับโอ้ เบ็ดซะก่อหลังแต่ว่าย่างไก่ขนาดครับ <laughs> ไปเรื่อยๆครับ หลังนี่หล่อนตลอดครับ นี่ครับหล่อนครับหล่อน เฮ้ย อย่างเดียวนะ หลังนี่แหละ ก็ หล่อนที่เก่าครับ ไม่ยัง ผลมาก็เฮาพ่อมาครับ <laughs> ครับ ไปเรื่อยๆครับ <laughs> หลังนี่สิ้น เชือก โค้งตึงมา แต่ว่า บ่อยู่ครับบ่มีหยังเกิดขึ้น <laughs> โอ้ย สามารถคือเป็นเงียบๆจังซี่ครับ เด็ดปลากระแยงกับปลาเสี่ยม สองเตียมหนึ่ง นะครับ ดูมีเตียโอ้ปลายังดึงยังปลาเค็งที่ดึงสิ เนาะ เห็นบ่ ดึงปันปลาเค็งเว้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ แม่นอีหลี ปลาเค็งครับปลาเค็ง นี่ครับปลาเค็ง โอ้ได้การครับได้การแต้มที่สามครับตอนเช้าครับผม ปลาเค็งปลาเค็งกินเลิกนะครับบางอย่างนี่ โอ้ย ปวดยากเนี่ยครับ หลังนี้ก็เป็นเสียกเป็นหนึ่งตึง อยู่ไหม อ๋อ ดึงจริงสี่ มีดึงอยู่ครับมีดึงอยู่คนน่ะ น่าจะเป็นปลาเค็งคือเก่าบ่นี่พี่น้อง เฮ้ยคนน่ะ ดึงไปปลาเค็งเว้ย มาดูน่านอีดี <laughs> <laughs> ปลาเค็งเสามานี่เป็นปลาเค็งครับโอ้ตัวซ้ำกันเลยครับพี่น้องครับ โอเคครับ โอ้เป็นเฮายามากก็สิหมดแล้วล่ะครับ หลังนี้หล่อน หลังนี้ก็ <laughs> หล่อนครับสิหมดแล้วล่ะครับ <laughs> เดี๋ยว อายุสี่หลังครับประเด็น สี่หลังจากนี้ไป นี่จากมุมนี้นะครับ เมื่อคืนนี่ฮะ หลังนี้ครับ นี่ห้อยกินแต่บ่อยู่ครับนี่ หลังนี้เมื่อคืนนี่ปลาเขาแตกครับนี่ มานี่ร้อนครับนี่ บ่ได้การเลย โอ้มิดครับตอนเช้าบ่คือตอนรอบก่อนสินอนนะครับ โอ้ อันนี้ก็ ร้อนครับ <laughs> หลังสุดท้ายเฮา สิเป็นยังไงครับ หลังสุดท้าย คือเก่าครับร้อนครับผม ร้อนครับ อ่ะเดี๋ยวเก็บเบ็ดครับผม ครับผม ยามเรียบร้อยครับ <laughs> นะครับบรรยากาศไม้ที่ใส่เนาะ ได้ปลาอยู่ประมาณสี่แต้มครับตอนเช้านี่ครับเบ็ดที่เราใส่ครับยี่สิบเก้าหลัง ยี่สิบเก้าหลังครับ เบ็ด เดี๋ยว วันนี้ก็จะขอกลับก่อนครับผม <laughs> เนาะมันเมื่อคืนนี่มันมันรอบกินหลังกินเขาแล้วนะครับ มาที่นี่มื้อแรงหรือคลิปต่อไปนะครับสิไปหม้องใด ก็จังว่ากันไหมครับมื้อนี้ก็ ก็ขอกลับก่อนครับสวยแล้วครับผมเดี๋ยวสิบ่ทันโรงเรียนนะครับหกโมงกว่าละ <laughs> ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมจะได้ก็ฝากช่องเล็กช่องน้อยๆนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับกด นะครับติดตามนะครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ